สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร ทำไมมันจะต้องมากินให้เห็นแล้ววะ ท็อปข้างนอกเขาติดกันเยอะไหม
เยอะช่วงนี้ติดเยอะ
ติดง่ายๆเลยฮะโควิดนะ
อืมอืม
นี่ก็รู้สึกมีเสลดมีเสมหะนะทุกวันเลย
ยังเบา อันนี้มันใส่หน้ากาก ผลจากการใส่หน้ากากนี่ยังเบากว่าการไปเจออะไรด้านนอกหน้าใส่หน้ากากมีเสลดทุกคนน่ะคนใส่หน้ากากอะเพราะอากาศไม่ระบายออกไปทีเดียว
<sighs> ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ดูไพ่ยิปซีนะคะคนละหนึ่งข้อค่ะ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ
อืม
รถกู้ภัยอะหรือรถโรงพยาบาล
มารับคนติดโควิด มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ค่ะ
แล้วแซ่อืม เร็วนะดูที่คำว่าสดนะ
ทักแชทมามีค่าครูนะคะ
อืม
ใครอยากดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะข้างหน้านี้เราไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะคะเราดูแค่ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปคนละหนึ่งข้อ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ ถ้าเอาอิ่มดูส่วนตัวค่ะ โอ้ยคิดได้ไงวะเนี่ย ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะข้างหน้านี้นะคะถ้าจะเอาอิ่มดูส่วนตัวค่ะ นะคะ ข้างหน้านี้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ ถ้าดูเอาอิ่มดูส่วนตัวค่ะ ดูจนอิ่มเลยล่ะนะ ทำไมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เพราะตั้งแต่ได้กุหลาบจากเขาแล้วโอรู้สึกโอสวยขึ้น
เออนะ อาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
มาใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาเข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดนะ ถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังถามได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าถามไม่ได้นะครับจะถามได้ก็ตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียว กดแชร์ออกไปครับ
วันนี้ท็อปอยากกินข้าวต้มไหมเดี๋ยวโอต้มมากิน
อืม
ท็อปจะอิ่มไหมกินสักสองชาม
ไม่ค่อยจะอิ่มเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ถ้าต้องมาต้มทีนี้โอต้องไปยืน
มันร้อนมันไม่ต้องทำหรอกเฉยมา
ใช่ ต้องไปยืนหน้าเตาแล้วก็
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แล้วก็เคี่ยวอย่างเงี้ยถ้าถ้าไม่ถ้าไม่คนนะมันก็ไหม้ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยล่ะ เหนื่อยนี่โซกเลยวันนั้นใส่ชุดนอนแล้วก็ไปยืนต้มข้าวต้มโหเปียกทั้ง เปียกทั้งตัวเลย
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วย นะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมสามวันนะคะ ดูเรื่องอะไรก็ได้นะคะ คนละหนึ่งข้อค่ะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมานะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทาง การศึกษาค่ะ อืม อืม
เคยมีคนถามเราว่าเออแก้ชงอ่ะ วิธีการแก้ชงที่ดีที่สุดคือยังไง
อืม
วิธีการแก้ชงที่ดีที่สุดเอาตรงๆเลยนะ คือการไปที่วัด
ค่ะ
แล้วนะ
วัดวัดวัดจีนไหม
อืม
วัดเล่งเน่ยยี่อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
วัดมังกรกำมลาวาสนะคะ หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่สองที่บางบัวทองก็ได้นะคะ
อืม
ถ้าวัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งอยู่ที่เยาวราชนะ แล้วยังไงต่ออะ
ก็ไปฝากดวงกับเขาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วจะสวดให้ครบหนึ่งปีแล้วเขาจะเผาให้ตอนปลายปีใช่ไหมอันที่มันดวงที่มันไม่ดีทั้งหลายอ่ะถึงได้แนะนำให้ โดยท่านอาจารย์โอ นะ ผู้แนะนำ นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ย จริงๆการชงของจีนเนี่ย
อืม
มันเขาเรียกว่าปะทะนะ
คือถ้าจะดูชงอ่ะมันต้องดูดวงจีนนะคะ
อืม
แล้วถ้าชงอ่ะแล้วเอาดวงโหราศาสตร์ไทยมาดูมันก็ไม่คือกันนึกออกไหม ต้องเป็นโหราศาสตร์จีนนะคะ เพราะว่าการชงเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงจีน
กรุณาช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าจะถามก็กดแชร์ให้หน่อยครับนะ ในดูนี้มีคนถามเข้ามาแล้วแต่ไม่ยอมแชร์ให้งงกันเออ
อ๋อเหรอ แชร์ก่อนนะคะเคน
ไปแชร์ก่อนครับแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
จะได้จำหน่าย กลับบ้านไหมครับภาระเยอะมากผมเป็นทหารอยู่ครับ
นะ คือเราดูแค่สามวันนี้นะ อืม
คุณคุณเป็นทหารอยู่คุณแชร์ให้เราสักหนึ่งแชร์นะคะเดี๋ยวจะตอบให้ค่ะ
อืม
นะ ประเดิมคำถามนี้เลยนะคะกับ รายการยิปซีโอ้
แชร์แล้วนี่
สิริกรแชร์หรออ้าวทำไมที่โอไม่แชร์ อาเคนจะได้จำหน่ายกลับบ้านไหมครับภาระเยอะมากผมเป็นทหารอยู่ครับ
อืม ไม่ได้ไปอ่ะ
ประจำตำแหน่งหน้าที่นะคะ
เหมือนก็ให้เขาอยู่ที่นี่เขายังไม่ให้ไปไหนอ่ะ ภาระมันเยอะก็จริงเข้าใจนะ
งานคุณน่ะ คุณทำ ทำไปเป็นระดับเจ้านายนะ อนาคตหรือว่าอาจจะเป็น ตอนนี้ก็ได้ เหมือนแบบระดับหัวหน้าระดับผู้นำอ่ะ
อืม หลายคนครับ
ทำไปเจริญก้าวหน้าดีนะคะทำต่อไปเถอะ
หลายคนนะครับเครียดนะ บอกว่าห่างไกลบ้าน ไม่รู้จะทำยังไงหลายคนเครียดนะ
อืม
มีเยอะครับข้าราชการเป็นน่ะนะ ไม่ได้อยู่ประจำหรอก ขนาดผมเองเมื่อก่อนเนี่ยยังอยู่เมื่อก่อนตอนผมทำงานน่ะ ผมทำผมเดินทางไปทั้งอีสานเหนือใต้นะ เดินทางไปทั่วครับนะ
นะแล้วไงคะอาจารย์ท็อป
ไม่มีได้ประจำที่ไหนหรอกเอาพูดตรงๆ
มอสมอสเมื่อไหร่ทางค่ายเพลงจะทักมาครับเดือนนี้หรือเปล่าครับเราดูสามวัน
ผมดูแค่สามวัน
สามวันมีโอกาสติดต่อมานะคะ
คือคุณครับ เดี๋ยวนี้คนอ่ะมันดังจาก YouTube เป็นส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอมานะ ไอ้ค่ายเพลงอ่ะมันแต่งได้ระดับหนึ่ง แต่เขาก็ไม่ใช่ของเราโดยตรงไง
ทำไมคุณไม่ลองหาทางทำช่อง YouTube แล้วก็ร้องเพลง ร้องเพลง cover ก็ได้ ของคนอื่นอ่ะแบบว่า
อืม
อัดเสียงตัวเองอัดวิดีโอตัวเองอ่ะแล้วลง YouTube อ่ะ
อืม ก็
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
เขาเครียดพูดจริงเครียด มีหลายคนน่ะ
คุณเคนนะ
มีมีมีขนาดปีที่แล้วมีตำแหน่งพันตำรวจโทนะ
อืม
ก็ยิงตัวเองอ่ะ ดับที่ตรง
เอ้ยจะไปพูดอะไรอย่างนั้น
ไม่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าคนเนี่ยที่รับราชการส่วนใหญ่มีสภาวะเครียดหมด พูดตรงๆ มันมันมันพูดยาก เพราะว่าปัญหามันก็คือว่า ถ้าเราไม่มีเส้นใหญ่โตจริงอ่ะเขาไม่ย้ายเรากลับพื้นที่เอาพูดตรงๆ แล้ว ส่วนใหญ่อ่ะตำรวจอ่ะอยากกลับบ้านมันก็เยอะ บางคนอ่ะ เครียด อย่างพันตำรวจโทอ่ะจำได้ไหมล่ะมีคดีอยู่คดีนึงอ่ะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ที่เขาบอกว่าเขาโดนย้ายมาไกลเกินไปเขาอยากกลับไปอยู่บ้าน อืม มันจริงๆนะมันเหมือนกับว่าจริงๆตำรวจพื้นที่ควรอยู่พื้นที่หรือทหารพื้นที่ควรอยู่พื้นที่ บีคนที่คุยอยู่คิดหยัง
บีคนที่คุยอยู่คิดยังไงกับเราอยู่คะตอนนี้
โอ้ก็ดีกับเราเนี่ย
เปย์ไหมอ่ะ
อืม
เขาเขาคิดจะลงทุนระยะยาว
ถ้าถ้า ถ้าคุณอยากจะกลับบ้านได้คุณบูชาเหรียญยันเกาะเพชรไปดิ ดีนะ
ดีเรื่อง
ดีเรื่องป้องกันภัยยาพิษยาสั่งอาวุธเคมีชีวภาพทุกประเภทแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมียันนารายณ์แปดปางในที่นี้ก็คือว่าถ้าไม่ว่าจะคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามคุณลองอธิษฐานบอกท่านเด็ถ้าคุณเชื่อนะในพุทธคุณของ องค์พระนารายณ์หรือว่านารายณ์แปดปางหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นอรหันต์สัมพิทายานเนี่ยเลิศด้านฤทธิ์เนี่ยถ้าคุณเชื่อท่านน่ะก็ก็สามารถที่จะมีทางผมบอกคุณแล้วนะ ผมบอกคุณแล้วนะว่ามีโอกาสแต่ก็เพียงคุณจะใส่ใจหรือไม่มันเรื่องของตัวคุณนะผมเข้าใจนะเรื่องการรับราชการอ่ะถ้าคุณไม่ไม่อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไม่ไม่ไม่ใส่ใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็ยากนะครับที่ที่จะที่จะตอบอ่ะพูดตรงๆตรงนี้นะอืมอืมผมผมแนะแล้วนะ เหรียญเนี่ยผมพกติดตัวประจำผมพูดเลยนะผมพกติดตัวประจำ อืม
นี่บูชาเองด้วยเหมือนกัน
นะ
เดี๋ยวก่อนนะไฟมันเยอะไปหมดก่อน
เหรียญ เหรียญนี่เชื่อผมเชื่อเต็มที่เลยนะ คือเวลาอธิษฐานอะไรเนี่ย
อยู่ไหน อันนี้ใช่ไหมนี่
เออเออเออ
นี่ค่ะ
อืม
เหรียญเมื่อกี้แหละ เนี่ยเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเคลือบ
ยันเกาะเพชร เออเขาเรียกเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมกันน้ำเออ
เคลือบพลาสติก เออ เลี่ยมกันน้ำ
เอออ่ะ ไหนดูดิถามอะไรเข้ามา
บูชาเองนะ ไม่ใช่ว่า มาขายอย่างเดียวนะคะ
อืม
ศรัทธาจริงค่ะ
อืมอืม
อาจารย์คะ วันนี้หนูจะถูกหวยไหมคะ
ชื่ออะไรอ่ะไม่บอกอ่ะ
ไม่รู้หมูซีดอะไรเนี่ยค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวดูให้
หมูซีด สมความปรารถนาค่ะ
ไพ่ว่างั้น
ไพ่ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สมหวังอะ
ก็บอกได้แค่เนี้ยนะ
อธิษฐานจิตสิ
อืม
ไพ่อธิษฐานขึ้นนะคะ สมหวังนะคะ
ไหนดูเวลาดิกดเวลาดิ จานโอกดดูเวลาดิเวลาน่าจะหมดแล้ว
สิบสี่แล้ว โอ้โห
อ่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะขอรับ
อ่ะเลยทำไมเข้ามาช้ากันจังเลย ก็เลยจะต้องไปไวนะคะ อันนี้เราอยู่แค่สิบนาทีเท่านั้นแหละ อันนี้ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดนะคะ ไลฟ์สดเราก็กดติดตามเพจ กดติดตามไลฟ์สดไว้นะคะ
ไปนะครับ